สวัสดีค่ะนะคะพี่ๆยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ โอ้ใจเย็นๆลูกพอดีโอ้ยโอ้ย โอ้ย อารมณ์กำลังโกรธนะคะ โอ้นี่นี่ โอ้ย โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ยพอดีว่านะคะ โอ้โหโอ้ยพี่หางฉันผิดอะไร พอดีว่าพาพ่อแสนสุขนะคะไปอาบน้ำตรงพี่ถังเองนะคะพี่ๆโอ้ย ขาหลังนี่ โอ้ยเชี่ยวชาญชำนาญการเหลือเกินนะคะ พอดีพาพ่อแสนสุขมาอาบน้ำนะคะพี่ๆตรงพี่ถังนะคะ และไม่ได้พาลูกมาด้วยนะคะคือจะเว้นระยะห่าง ให้ลูกกับพ่อได้ห่างกันบ้างวันละ5นาทีวันละ10นาทีนะคะ ก็ยังดีนะคะเพราะว่า พ่อแสนสุขจะตกมันแล้วนะคะพี่ๆน้องนิกกลัวว่าถ้าพ่อแสนสุขตกมันแล้วน้องมินนี่เขาอยู่คนเดียวไม่ได้หรืออยู่กับเชือกอื่นไม่ได้กลัวเขาจะไม่กินหญ้ากลัวจะ ไม่โอเคนะคะ ก็ค่อยๆฝึกค่อยปรับกันไปนะคะ อันนี้คือห่างกันไม่ถึง10เมตร โอ้ยพี่หางเขาไม่รู้เรื่องหรอกลูกไปเตะพี่หางแล้วค่ะพี่ๆห่างกันไม่ถึง10เมตรนะคะนี่โอ้เดี๋ยวพ่อมาพ่ออาบน้ำแป๊บเดียวโอ้ยจังแม่นเนาะดูค่ะ โอ้ยอาบน้ำกันคนละทีนะคะให้พ่ออาบก่อนนางอาบทีหลังนะคะวันนี้นางไม่ยอมนะคะ โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆภาพนี้เป็นภาพที่ซูมนะคะพี่ๆน้องนิกซูมนะคะลูกไม่เห็นตอนน้องนิกถ่ายนะคะโอ้ดูค่ะดูฟาดค่ะดูฟาดดูฟาดยอมที่ไหนล่ะอยากไปด้วย ยอมกันที่ไหนล่ะ โอ้ย นะคะ <laughs> โอ้ยลูกละอู้ดูค่ะ โอ้หุย ถนัดจังเลยขาหลังเนี่ย โอ้ยดูค่ะอาละวาดใหญ่เลยดูค่ะ โอ้ย นะคะนี่แหละค่ะพี่ๆ คือถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นานๆเขาจะไม่โตนะคะเขาจะติดพ่ออย่างนี้ตลอดนะคะ ต้องให้เขามีเวลาส่วนตัวทั้งพ่อและลูกนะคะ พ่อก็ต้องให้เขามีเวลาส่วนตัวน้องมินนี่ก็เช่นกันนะคะ โอ้ยจังแม่นเนาะดูค่ะ <laughs> โอ้ย ห่างกันไม่ถึง10เมตรนะคะ น้องมินนี่กับพี่ถังเนี่ยแต่ว่า พ่อไปอาบน้ำตรงพี่ถังไม่ได้เลยนะคะ นางคิดถึงหนักมาก โอ้ย นี่ก็จะมอมแมมอย่างนี้แหละนะคะพี่ๆตอน สายๆนะคะเพราะว่าน้องมินนี่นะคะหลายๆท่านสงสัย ทำไมน้องมินนี่มอมแมมตลอดเขาชอบเล่นดินนะคะ ดูค่ะเงียบๆแบบนี้คิดถึงพ่อนะคะดูค่ะเดี๋ยวจะร้อง ดูค่ะ โอ้ยดูค่ะ ลองหาพ่อแล้วค่ะพี่ๆดูค่ะ คิดถึงพ่อนะคะ โอ้ยนี่แค่ห่างกันไม่ถึง10 เมตรนะคะพี่ๆยังขนาดนี้นะคะ ความรักความผูกพันนะคะโอ้ สุดยอดจริงๆนะคะ น้องมินนี่กับพ่อแสนสุข ดูค่ะ นิ่งๆเนี่ยหูฟัง งวงเขาจะดมกลิ่นนะคะจะพยายาม คือจะพูดยังไงเขาดูร้องค่ะจะพยายามควานหาพ่อตลอดนะคะ เขาจะแบบใช้ประสาทสัมผัสทางงวงเขาที่ดมกลิ่นหูเขาที่ได้ยินเนี่ย สัมผัสหาพ่อตลอดนะคะดูค่ะ จะพยายามมาใกล้ๆตรงพ่ออยู่ตลอดนะคะ ดูไม่พอใจไปแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยน้องนางเนาะน้องนางดูค่ะพี่ๆดูค่ะ ให้ยาก็ใช่ว่าจะกินนะคะนางไม่กินนะคะ นางไม่กินเลยจ้ะ เอา ดูค่ะ เอายังไงต่อยังไงนี่ดูค่ะนี่คือไม่พอใจนะคะอยากไปกับพ่อ นี่คือไม่พอใจเลยอยากไปกับพ่อแรงนะคะ โอ้ยอย่ามาเตะขาหลังแม่เด้อ <laughs> อย่ามาผาดขาหลังเด้อลูกหลา โอ้ดูค่ะ หมุนประมาณ30รอบนะคะหาพ่อ <laughs> โอ้ยก็คือพ่อแสนสุขในช่วงนี้เขาจะตกมันแล้วนะคะอีกไม่เกิน2 เดือนนะคะพี่ๆเดือนกว่าๆเนี่ย คือพ่อแสนสุขเขาจะตกมันช่วงตุลาพฤศจิกานี้นะคะ นี่ก็จะสิ้นกันยาแล้วเนาะโอ้ยนี่ก็จะสิ้นสิงหาแล้วนะคะ พ่อก็ใกล้จะตกมันแล้วนะคะก็ โอ้ยต้องรับมือหลายๆอย่างนะคะ ไม่รู้ว่าปีนี้จะตกมันจะจำควานได้หรือเปล่าควานจะเข้าได้ไหมนะคะก็มารอลุ้นกัน อ๋อดูค่ะ แต่ปกติพ่อแสนสุขตกมันเนี่ยทุกปีเข้าได้นะคะ รอดูว่ารอบนี้ปีนี้เขามีลูกสาวมาอยู่ด้วยรอดูว่าเขาจะห่วงลูกสาวจนควานเข้าไม่ได้หรือเปล่านะคะ ก็ให้กำลังใจทั้งน้องมินนี่ให้กำลังใจทั้งพ่อแสนสุขนะคะครอบครัวน้องมินนี่ของเรานะคะคุณตาแสนดีแม่ดุนะคะ ต่อไปคิวหนูอาบแล้วลูกโอ้ยแปะแหววตัวน้อยๆนะคะพี่ๆโอ้ย พ่ออาบน้ำยังไม่ถึง10 นาทีเลยนะคะนี่อาละวาดแล้ว แล้วถ้าพ่อตกมันจะทำยังไงล่ะลูก โอ้ยคุณพ่อคุณแม่ค่ะ <laughs> เราจะทำอย่างไรกันดีคะ นี่ขนาดพ่อยังไม่ตกมันนะคะห่างกันยังไม่ถึง10 นาทียังอาละวาดขนาดนี้นะคะ แล้วถ้าพ่อตกมันไม่มีใครเข้าได้ทำยังไงล่ะลูกโอ้ยจังแม่นเนาะ เอา โอ้ย เป็นกำลังใจให้แป๋วแหววกันต่อไปนะคะ กับพ่อแสนสุขเนาะ เอาไปยังไงกันต่อพวกเรา ไปยังไงกันต่อล่ะทีนี้ <laughs> ก็มาให้กำลังใจแป๋วแหววกันต่อนะคะ ระหว่างที่พ่ออาบน้ำนะคะ มองพ่อ เมื่อไหร่จะอาบเสร็จจ้าคุณพ่อ เมื่อไหร่จะอาบเสร็จน้องนางอยากกอดแล้ว พอดีวันนี้พาพ่ออาบน้ำก่อนลูกนะคะ ดูค่ะ เอาแบบใดนี่ แบบใดเนาะคุณนายนี่ เอา ดูค่ะ ทำไมมอมแมมไม่ใช่แป๋วแหววนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ อุ้ยเหมือนจะเห็นแม่นิกหรือเปล่า ซูมออกก่อน <laughs> อ๋อ ไม่เห็นนะคะ ไม่เห็น นี่แหละนะคะ พี่ๆ ความรักความผูกพันนะคะ สัตว์เขาก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันเลยนะคะ ดูค่ะ นิ่งๆแบบนี้ คิดถึงพ่อนะคะ คิดถึงพ่อ ควานไปหาทางนู้น มองหาแม่เย็นจิต เนี่ย ให้กินหญ้ากินอ้อยตอนเนี้ย เขาจะไม่กินเลยนะคะ พี่ๆ เขาจะไม่กินเลยเด็ดขาดนะคะ จนกว่าพ่อแสนสุขจะกลับมา พ่อแสนสุขจะอยู่ใกล้เขา พ่อแสนสุขจะจับสัมผัสเขานะคะ ดูค่ะ คิดถึงพ่ออีกแล้วค่ะ นี่นะคะ เอียงหูฟังพ่อ เอียงหูฟังพ่อแล้วค่ะ นะคะ ดูค่ะ ให้กินกล้วยก็ไม่กินนะคะ ตอนนี้ ดูค่ะ จะพยายามควานหา ใช้งวง น้องนี่ขอเรียกงวงเป็นมือนะคะ ใช้งวงควานหาพ่อตลอดนะคะ เนี่ยนะคะ มือเขานี่จะดมกลิ่นทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ จะยกงวงขึ้น จะ เอางวงต่ำลงตลอดนะคะ เพื่อที่เขาจะดมกลิ่นนะคะ สัมผัสกลิ่น พ่อแสนสุขว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ประสาทสัมผัสของน้องช้างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นประสาทสัมผัสทางการได้ยินนะคะ ประสาทสัมผัสทางแบบการดมกลิ่นเนี่ยจะดีมากๆเลย อุ๊ย ดูดูพี่กุ๊กไก่เขาแค่แวะมาเยี่ยม <laughs> ลูกสาวจัดการฟาดหนักเลยนะคะ พี่ๆ โอ้โห เขาแค่มาเยี่ยมเยียนเองเนาะ <laughs> โอ้ย ช่วงนี้ใครเข้ามาใกล้ไม่ได้นะคะ สังเกตดูค่ะ หูตั้งเลยนะคะ หูตั้งเนี่ย ถ้าหูตั้งหางชี้นี่ต้องระวังเลยนะคะ แต่นี่หูตั้งเฉยๆ รู้ร้องไห้หาพ่ออีกแล้ว หูตั้งเฉยๆนะคะ ตอนนี้ ก็ห้ามเข้าใกล้เลยนะคะ ถ้าอาการนี้เข้าได้แต่พ่อควานคนเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้ขอพูดในส่วนของน้องมินนี่นะคะ เข้าได้แต่พ่อควานเท่านั้นกับพ่อแสนสุขนะคะ <laughs> แม่โดะกับคุณตาก็ห่างๆไว้ก็จะดีนะคะ คือเขาจะสายตาเขาเนี่ยเขาจะมองหาพ่อตลอดนะคะพี่ๆ เขาจะมองหาพ่อพยายามแบบ ดมกลิ่นพ่อดูค่ะยกงวงขึ้นเนี่ยเขาดมกลิ่นนะคะดมกลิ่นหากลิ่นพ่อนะคะ หากลิ่นพ่อดูค่ะดูค่ะนี่นะคะ ประสาทสัมผัสของน้องช้างเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ นิ่งๆคิดถึงนะคะคิดถึงมองหา ควานหาดมหานะคะ นี่ดูค่ะ โอ้ยสุดยอดแฮงแป๋วแหวว วนไปกลับไปกลับมานี่แหละค่ะ ก็จะมอมแมมอย่างนี้ทุกวันนะคะพี่ๆน้องชอบเล่นดินนะคะ น้องชอบเล่นดินแบบว่าอาบน้ำมาเดี๋ยวนี้ก็จะเล่นเดี๋ยวนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ดูค่ะหญ้ากระจัดกระจายเขาไม่กินนะคะเขาไม่กินเลย จนกว่าพ่อจะมาเขารักพ่อเขามากนะคะ <laughs> โอเคค่ะฝากพี่ๆให้กำลังใจน้องแป๋วแหววด้วยนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า